หลังจากที่ Elon Musk ได้ดึงดูดความสนใจของนักลงทุนคริปโตทั่วโลกด้วยการโพสต์ล่าสุดเกี่ยวกับกระทรวงประสิทธิภาพของรัฐบาล DOGE โดยโพสต์โซเชียลมีเดียล่าสุดของ ซี อี โอ Tesla ได้เปิดเผยว่ามีเป้าหมายที่จะลดการใช้จ่ายของเงินรัฐบาลกลาง นอกเหนือจากนี้ยังคงจุดชนวนให้เกิดการพูดคุยในตลาดคริปโต เนื่องจากรูปแบบย่อของกระทรวงนี้คล้ายคลึงกับสัญลักษณ์ของเหรียญมีมชั้นนำอย่าง Dogecoin โดยแผนประสิทธิภาพทางการทำงานของรัฐบาล DOGE ของ Elon Musk ได้รับความสนใจอย่างมากหลังจากที่ทางโดนัลด์ทรัมป์ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งโดยแผนกดังกล่าวมีเป้าหมายที่จะลดการใช้จ่ายของรัฐบาลกลางในขณะเดียวกันทำให้หน่วยงานของรัฐบาลมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยต้นทุนที่ต่ำลง โดยหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งและได้แต่งตั้งมันและทางวิเวกลามาสวามีเป็นหัวหน้าแผนกซึ่งทำให้เกิดการพูดคุยกันต่างๆนานาเกี่ยวกับทิศทางของตลาดนอกจากนี้การที่ ซี อี โอ ของทางเทสลาที่ได้รับการสนับสนุนจากทรัมป์ในการเลือกตั้งยังคงดึงดูดความสนใจของผู้ที่เข้าร่วมตลาดอีกด้วย โดยล่าสุดกรมประสิทธิภาพของรัฐบาลได้ออกมาแถลงว่ารัฐบาลกลางจะใช้งบประมาณในด้าน ไอ ที ประจำปี หนึ่งแสนล้านดอลลาร์นั่นหมายถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณที่จะใช้ไปกับการบำรุงรักษาระบบที่ล้าสมัย โดยโพสต์ล่าสุดบน X ยังคงระบุว่าการบำรุงรักษาระบบเก่านั้นต้องใช้ต้นทุนที่สูงกว่าและยังเสี่ยงต่อการถูกแฮกเกอร์หรือผู้ที่ไม่หวังดีโจมตีระบบ โดย Elon Musk ยังคงโพสต์บน X ของเขาและกล่าวว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องจัดการกับปัญหาอันยุ่งเหยิงที่ยิ่งใหญ่นี้ โดยก่อนหน้านี้เองผู้ประกอบการรายนี้เคยหยิบยกปัญหาที่คล้ายคลึงกันเกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินของรัฐบาลกลางที่มากจนเกินไปโดยเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการลดค่าใช้จ่าย ก่อนหน้านี้ทางอาลีเคิร์กผู้ก่อตั้ง Turning Point ยู เอส เอ ยังคงส่งสัญญาณเตือนเกี่ยวกับการเสนอรายชื่อบุคคลสำคัญ โดยเขาได้เตือนว่าชักซูเมอร์หัวหน้าฝ่ายเสียงข้างมากในวุฒิสภากำลังผลักดันให้โลเลนแม็กโฟเลสได้ดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์แห่งชาติอีกสมัยหนึ่ง และในปัจจุบันในตอนนี้ราคาของเหรียญ Dogecoin นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์ โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา เราได้เห็นราคาของเหรียญมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันติดลบลงไป สามจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีเขียว บ่งบอกว่าเหรียญนั้นมีแนวโน้มเป็นเทรนขาขึ้นในระยะยาวในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญ อย่างตัวชี้วัด เอ็ม เอ ซี ดี เองล่าสุดตอนนี้เส้นสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงยืนอยู่ต่ำกว่าระดับของเส้น Signal Line แต่ยังคงอยู่สูงกว่าค่าเฉลี่ย เอ็ม เอ ศูนย์ โดยล่าสุดตอนนี้สัญญาณ Histogram ยังคงบ่งบอกว่ามีแรงขายมากกว่าวันก่อนหน้านี้ ซึ่งบ่งบอกว่าเหรียญนั้นมีแนวโน้มที่จะเป็นเทรนขาลงในระยะสั้น โดยตัวชี้วัด เอ็ม เอ ซี ดี นั้นได้บ่งบอกเราว่าเหรียญอาจจะถูกเทขายตั้งแต่เหรียญมีการซื้อขายกันอยู่ที่โซนระดับราคา ศูนย์จุ จุดสี่หนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสี่สอง ยู เอส ดอลลาร์ โดยตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัดระดับแนวรับและแนวต้านที่สำคัญอย่างฟิโบนัชชียังคงให้ระดับแนวรับที่สำคัญหากเหรียญร่วงลงมาที่โซนระดับราคา ศูนย์จุดสามห้า ยู เอส ดอลลาร์ และถ้าหากเหรียญพุ่งขึ้นไปอาจต้องเผชิญกับระดับแนวต้านที่ ศูนย์จุดสี่สาม ยู เอส ดอลลาร์ และถ้าหากหลุดขึ้นไปได้อาจต้องเผชิญกับแนวต้านที่สำคัญที่ ศูนย์จุดห้าห้า ยู เอส ดอลลาร์